ถ้ามันแพงจริงทำไมคุณไม่ปลูกเองจะมาบอกให้กับเกษตรกรไทยรู้ทำไม ทำไมไม่เก็บไว้เอง
ถ้ามันแพงจริงทำไม ผมไม่ปลูกเองคนเดียวมันมีคำถามอยู่สองคำถาม มันมีคำตอบชัดๆอยู่สองอย่างคือถ้าคนมองโลกในแง่ดีคืออันนี้มันเป็นโอกาสของคนไทยที่ตลาดมันกว้างมากมันแพงที่สุดในตลาดจีนไม้มันหมดป่าเมืองไทยแล้วมันเป็นโอกาสที่ผมไม่จำเป็นต้องรวยคนเดียว คนอื่นคนไทยคนอื่นมาปลูกด้วยกันเพื่อนร่วมชาตินะปลูกด้วยกันแล้วรวยไปด้วยกันได้อันนึงนะ กับอีก คำตอบหนึ่งก็คือโคตรเห็นแก่ตัวเลย ไอ้คนที่คิดว่าถ้าไปเจอของแพงๆของดีๆแล้วกูจะเอาไว้เองคนเดียวอันนี้มันโคตรเห็นแก่ตัวสำหรับผมนะถ้าสมมติว่ามีคนอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เห็นแก่ตัวเยอะๆเนี่ยนะประเทศไทยไม่มีทางเจริญนะถ้าคิดแบบคุณเนี่ยคนที่ตั้งคำถามนี้มาเนี่ยหลายหลายคนนะเมื่อวานนี้ผมไปดูใน YouTube ช่องของผมเนี่ยยังมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ ผมถึงบอกว่าหมดยุคหมดสมัยแล้วนะครับกับการเห็นแก่ตัวของคุณ สมมติว่าคุณขุดไปเจอทองคำถ้าเป็นคนอื่นนะหลายๆคนขุดไปเจอทองคำไม่มีทางไปบอกคนอื่นหรอก เราก็ต้องแอบขุดทองคำเองบังเอิญว่าทองคำก้อนนั้นมันทั้งภูเขาทั้งลูกผมขุดคนเดียวไม่ไหวแต่มันเป็นที่ดินของผมผมสัมปทานไว้หมดแล้วในที่ดินตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ดินของผมผมให้ชาวบ้านคนอื่นมาขุดได้แต่ผมเก็บ 10% 10% ของคนเป็นพันๆคนเป็นหมื่นๆคนเป็นแสนๆคน 10% ของผมผมก็ได้เยอะโดยที่ผมไม่ต้องขุดเอง ท่านเข้าใจไหมครับ แล้วถามว่าคนที่มาขุดเขาได้ไหมเขาได้ 80% อ่ะ มันแฟร์ไหมล่ะผมได้ 10% เขาได้ 80% แฟร์ไหม เขาก็ได้แต่ผมก็ได้แต่ผมได้จำนวนเยอะกว่า ความคิดมันมีสองอย่าง ถ้าสมมติว่าคุณคิดแบบว่า คุณไปเจอของแพงๆเรียบร้อย คุณก็คิดที่จะทำเองทุกอย่างตอนนี้พยุงไหหลำนะ หรือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยยังอยู่ในสวนผมอยู่เลยตอนเนี้ย แล้วประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น มีใครจะมาแย่งผมปลูกไม่มีแต่ผมปลูกเนี่ยกำลังการปลูกของผมเนี่ยผมปลูกได้อย่างมากก็ไม่เกิน100 ไร่ ตอนนี้ผมไม่ใช่ว่าไม่ปลูกเองนะครับผมปลูกเองเยอะที่สุดในประเทศไทยไม่มีใครปลูกเยอะเท่าผมแล้วนะครับประมาณ 100,000 ต้น ผมปลูกเอง ของบริษัทหงมู่เนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าเราไม่ปลูกนะเราปลูกแล้วแต่เราปลูกได้แค่100 ไร่ มันไม่พอนะฮะตลาดจีนต้องการเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ส่งเสริมเกษตรกรไทยปลูกไป6 ล้านต้นเนี่ย เราได้แค่ต้นละเล็กๆน้อยๆ 10% ของทั้งหมดเนี่ยเราก็โอเคแล้วนะครับอันนี้ถือว่า เป็นความคิดที่มันมองคนละมุมนะฮะผมไม่ได้มองว่ามันไม่ดีหรือดียังไงแต่ผมมองว่าท่านเห็นแก่ตัวถ้าคิดแบบนั้นถ้ามาเจอของสิ่งดีๆแล้วไม่บอกเกษตรกรไทยนะครับต้องบอกนะเจออะไรดีๆต้องบอกบอกแล้วถามว่าเราได้ไหมเราได้ เกษตรกรได้ไหมได้เยอะกว่าเราอีกนะครับทุกคนก็ happy win-win นะคำถามต่อไป